สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆและวงการบันเทิงไม่น้อยเมื่อพอลล่า เทเลอร์คุณแม่ลูกสามสุดสตรองโพสต์ภาพคู่กับเต้บรมพิจารจิตทายาทหมื่นล้านแห่งเซ็นทรัลและผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอมบาสซีระหว่างเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ระดับโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ภาพดังกล่าวไม่เพียงแค่สร้างกระแสฮือฮาแต่ยังเผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ดูพิเศษ จนแฟนๆหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่านี่คือการเปิดตัวคนรู้ใจคนใหม่หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้พอลล่าเคยออกมายอมรับด้วยตัวเองว่าเต้บรมคือแฟนเก่าสมัยวัย 20 ปี จากแฟนเก่ากลายเป็นรักครั้งใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีพอลล่าประกาศว่าจะกลับมาปักหลักอยู่เมืองไทยแบบถาวรพร้อมลูกๆทั้ง3คนและในช่วงที่ผ่านมามีหลายโมเมนต์ที่แฟนๆสังเกตเห็นว่าเต้บรมมักปรากฏตัวร่วมทำกิจกรรมกับพอลล่าและลูกๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมครอบครัวหรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างที่ซิวิไลซิตี้ คลับ จนกระทั่งล่าสุดพอลล่าโพสต์ภาพคู่เต้บรมลงโซเชียลซึ่งดูเหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทำให้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมเชียร์และแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าหนุ่มคนพิเศษของเธอคือแฟนเก่าสมัยวัยรุ่นที่โคจรกลับมาคบกันอีกครั้ง ส่วนความสัมพันธ์ล่าสุดของพอลล่าและไฮโซหนุ่มนั้นเป็นแค่เพื่อนสนิทที่หวังดีต่อกันหรือกำลังคบหาดูใจกันใหม่อีกครั้งอย่างที่หลายๆคนจับตามองคงต้องรอฟังความจริงจากปากพอลล่ากันอีกครั้ง